สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ เปิดฉากมาวันนี้ ก็ลุมกันอยู่หน้าห้องแม่เหมือนเดิมค่ะ เมื่อกี้แม่ลงไปข้างล่าง พอแม่เดินขึ้นข้างบันไดมา พาวักพากันวิ่งกรูขึ้นมาเต็มเลยนะคะ วิ่งกรูขึ้นมาตามแม่ คิดว่าแม่จะเข้าห้อง เรื่องของเรื่องคือจะเข้าห้องกับแม่ค่ะ แม่ไม่ได้เข้าห้องเหรอลูก ฮะ เออ แม่จะมาทำงานบ้าน อยากเข้าไปในห้องนะคะ อยากเข้าไปในห้อง แล้วก็นี่ก็รวมตัวกันเดินยั่วเยี่ยยั่วเยี่ยเต็มไปหมดเลยนะคะ นี่แต่ละคนแต่ละคน คนกินก็กินงุ้มงำงุ้มงำ ตุนตูนกินใหญ่เลยลูก โอ้ของตุนตูนนี่กินอะไรลูก ตุนตูนกินแม็กซิม่าค่ะ สตูนนางชอบกินอาหารของแม็กซิม่านะคะ กินกันกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บอร่อยอร่อย กินแล้วก็มีสะบัด สะบัดเลอะเทอะไปหมดเลยนะคะ แม่ยังไม่ได้ทำความสะอาดบ้านวันนี้ ก็เลยถ่ายคลิปก่อน ถ่ายคลิปลูกๆอวดพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ก่อนค่ะ อ่ะชุดหล่อ ชุดหล่อทองพูน วันนี้ยังไม่ให้ออกข้างนอกนะคะ ยังไม่ได้ให้ออกข้างนอก ตามขึ้นมาด้วย ตามขึ้นมาอาบแดดข้างบนเหรอลูก ฮะ อ๋อ ตามขึ้นมาอาบแดดข้างบนครับ เสียงใครฉี่เสียงดังจังเลยลูก ฮะ โอ้ย ฉี่ก็นั่งลงหน่อยไม่ได้เหรอ ฉี่ไม่ยอมนั่งลงนะคะ นี่ ใส่น้ำ ไอ้กลุ่มนี้ไม่ต้องเข้าหรอก แม่ไม่ได้เข้าห้องลูก แม่ไม่ได้เข้าห้อง พวกหนูเนี่ย ฮะ สตูนนำทีมเลยเหรอลูก สตูนนำทีมเลย อ่ะน้ำชัยก็ตามเขาเหมือนกันเหรอลูก ฮะ ตามน้ำชัยก็ตาม มีใครบ้างอ่ะ เนี่ยค่ะ แต่ละคนแต่ละคน ไม่มีใครยอมใคร โอ้ยท้องแม่ก็ร้อง <laughs> ท้องแม่ก็ร้องโจกโจกหิวข้าว เออเออทำอะไรนะคนสวย ยืดตัวทำอะไรคะ ฮะ ไปลงไปข้างล่างกันดีกว่าไปลูกไป ไป ลงข้างล่างนะไปเร็วมา ขอทางหน่อยครับพี่นำชัยครับ ทองมีแม่ขอทางลงหน่อยลูกไม่ต้องขึ้นมาเดี๋ยวเดียงด่างไม่ต้องขึ้น แม่ลงแล้วแม่ลงแล้วไม่ต้องขึ้นมามามา อ่ะแยกแยกทองพูนไม่ต้องแกล้งพี่ทองแท่งนะ ห้ามแกล้งห้ามแกล้งพี่ทองแท่งนะลูก เอามากลุ่มนี้มาลูกมา มาตุนตุนมา มาลูกมาเร็วตามแม่ลงมาพี่ทองก้อนพาน้องๆลงลูก อ่า เอาไม่ลงแม่หนูนอนรอแม่ตรงนี้แหละ แม่อยากลงก็ลงเลย ไปลูกไปลงมาเร็วเนี่ยค่ะจะเป็นแบบนี้แหละ แม่อยู่ไหนพวกเขาอยู่นั่นจริงๆกลางคืนน่ะเวลาที่แม่นอนอยู่ในห้องข้างบนน่ะ แล้วเวลาที่แม่กิ่งออกมาเข้าห้องน้ำกลางคืนน่ะจะพากันนอนออยู่ตรงนี้เต็มกันเลยนะคะ นอนอหน้าประตูเต็มไปหมด นอนกอดกันนอนแบบ คือไม่แทบจะไม่มีพื้นที่เหลือค่ะตรงนี้ พากันนั่งกันนอนเฝ้าอยู่ตรงนี้กันไปหมดเลย มาลูกมาลงมาเร็ว อุ้ย เนี่ยค่ะ นี่ก็อยากขึ้นมากับเขาทองแท่ง เอออยากขึ้นมากับเขาเหมือนกัน มาลงมาทองแท่งลงมาลูกอุ้ยคนเก่งของแม่ไม่ต้องขึ้นหรอกลูก ไม่ต้องขึ้นตามเขาหรอก เน่เน่เน่แม่ตัวดีนี่แม่ตัวดีทำอะไรแม่ทำอะไรแม่ฮะ ฮะ ดูนะคะทองมั่นอืมทองมั่นทองมั่น ทองมั่นเออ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 ดูเขา ดูเขาแม่จับราวบันได เออดูดูดูเขาทำดูเขาทำโอ้ยใครแกล้งแม่เนี่ย เออลูกสาวแกล้งแม่ลูกฮะ ลูกสาวแกล้งแม่ทองมั่นนะคะ มาลูกมาลงมาข้างล่างกันเร็ว เร็วๆมา มาเร็วลงมาข้างล่างกับแม่มา น้ำชัยลงมาลูกมาเร็วมา มาเร็ว มามามา ค่อยๆทยอยตามลงนะคะ ค่อยทยอยตามลงมา สุดหล่อครับ วันนี้เล่นอยู่ข้างในก่อนนะลูกนะ นะสุดหล่อของแม่นะ นะชอบนั่งเอาหัวโขกแม่ป๊กป๊กป๊ก ทองแท้กับทองไพลินนะคะ อยู่ข้างหลัง วันนี้ลงมาก่อนใคร พอแม่บอกให้ลงก็วิ่งตามลงมานะคะ นี่นี่เดือเดียงด่างเดือเดียงด่าง อุ้ยมาตามขาแม่อีกแล้ว เออ ตามแม่ตามแม่ แล้วสายฟ้าอยู่ไหนเนี่ยสายฟ้าอยู่ไหนลูก สายฟ้าครับ สายฟ้าครับ อันนี้ทองอุไรนะคะที่ยืนอยู่นี่คือทองอุไร สายฟ้าวันนี้สายฟ้าเป็นยังไงบ้างลูก ฮะ สายฟ้าเป็นไงบ้างลูก วันนี้แม่กิ่งจับท้องสายฟ้าดูนะคะคือท้องเขาจะเป็นแข็งแข็ง แข็งแข็งตรงเป็นก้อนฉี่แล้วแม่กิ่งก็สังเกตแม่กิ่งก็เลยบีบฉี่ให้เขา คือบีบฉี่ให้เขาแล้วเนี่ยฉี่จะไม่ค่อยพุ่งค่ะ ฉี่มันจะไม่ค่อยออกแม่กิ่งเลยไม่แน่ใจว่า เออ เขาฉี่ไม่ออกด้วยหรือเปล่าเขาถึงพยายามเข้าห้องน้ำบ่อยๆนะคะ อย่าเกเรกันลูกอย่าเกเรกัน เห็นแล้วก็แม่กิ่งก็สงสาร แม่กิ่งว่าจะพาเขาไปหาหมอค่ะว่าจะพาสายฟ้าไปหาหมอ ยังไงแม่กิ่งก็ไม่มีกำลังทรัพย์ที่จะพาน้องไปหาหมอแม่กิ่งขอความเมตตาจากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี หน่อยนะคะ ขอความเมตตาพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ให้แม่กิ่งได้มีโอกาสได้พาสายฟ้าไปหาหมอหน่อยค่ะเพราะว่าเห็นแล้วก็อดสงสารเขาไม่ได้ เพราะว่า ก่อนหน้านั้นก็มีปัญหาแค่เรื่องอึเนาะ แต่เรื่องอื้อเราก็กินยาอยู่แต่ทีนี้ไม่แน่ใจว่าจะมีปัญหาเรื่องฉี่ด้วยหรือเปล่า เพราะจับดูแล้วตรงท้องเขาอะตรงก้อนฉี่มันแข็งมากเลย แล้วแม่กิ่งก็บีบออกให้เขาอะมันไม่ค่อยออกค่ะ มันไม่ค่อยออก แต่เขาก็ยัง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 กินได้อยู่นะคะยังกินเก่งอยู่ ยังกินได้อะไรได้อยู่ แต่ถ้ามีแม่มีกำลังทรัพย์เดี๋ยวแม่จะพาสายฟ้าไปหาหมอนะลูกนะ นะสายฟ้าอดทนนิดนึงนะลูกนะ ยังไงก็เมตตาสายฟ้าด้วยนะครับพ่อพ่อแม่ครับ ดูแล้วน่าจะทรมานอยู่เหมือนกันนะคะเห็นแล้วก็สงสาร เห็นแล้วก็อดสงสารเขาไม่ได้ คือดูมาสักพักแล้วค่ะดูมาสักพักแล้ว คือเขาวันๆเขาจะเที่ยวเข้าห้องน้ำอยู่แบบนี้ค่ะ แต่ก่อนหน้านั้นแม่กิ่งก็เออนานๆจะได้นวดท้องให้เขาทีพอช่วงวันสองวันเนี้ยจะนวดท้องให้เขาด้วยช่วยเพราะว่าหมอก็เคยแนะนำเนาะ ว่าให้ให้นวดท้องให้เขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยพอนวดนวดท้องดูให้เขาอ่ะ มันมันสังเกตว่าก้อนมันแข็งแข็ง แล้วลองบีบบีบ คือปกติถ้าไม่มีปัญหาอะไรบีบบีบฉี่มันก็น่าจะออกดีเนาะแต่อันนี้บีบฉี่มันออกไม่ไม่ออกอะค่ะออกออกแบบหยดติ๊งๆนิดนึงอะไรเงี้ย ก็เลยกลัวเขาจะมีปัญหาเรื่องฉี่ด้วย เดี๋ยวถ้าได้กำลังทรัพย์พอที่จะพาน้องไปหาหมอเดี๋ยวแม่กิ่ง ก็จะพาน้องไปค่ะ แม่กิ่งก็ต้องรบกวนพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านอีกแล้วค่ะ ลูกนะ ทนอีกนิดนะลูกนะอืมพี่สายทนอีกนิดนึง ทนอีกนิดนึงนะครับ อาสาตุนมาให้กำลังใจพี่สายฟ้าเหรอลูก ฮะตุนตุนมาให้กำลังใจพ่อพ่อแม่เมตตาพี่สายฟ้าด้วยนะคะ เพราะว่าดูดูแล้วคุณหมอก็น่าจะเอ็กซเรย์ดูค่ะ ถ้าพาไปหาคุณหมอก็น่าจะเอ็กซเรย์ดู ยังไงแม่กิ่งก็กราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านล่วงหน้าด้วยนะคะ ที่จะเมตตาสายฟ้าเนาะให้น้องได้มีโอกาส ได้ไปหาหมอ สายฟ้าขอบพระคุณล่วงหน้าครับ ส่วนอันนี้สองพี่น้องเขาค่ะทองหยอดกับทองหยิบ ทองหยอดกับทองหยิบ อ่ะแล้วก็ตามแม่มาทางนี้อีก แม่เดินมาโซนนี้ก็พากันตามแม่นะคะ ข้างบนยังไม่ลงมากันอีกเหรอลูก ฮะ ยังไม่ยอมลงมากันนะเพราะว่าคิดว่าแม่ต้องขึ้นไปข้างบนอีก รู้มากจริงนะพวกเราเนี่ยเอ้ยเนาะ เนี่ยค่ะ งั้นคลิปนี้แม่กิ่งส่งความน่ารักของลูกๆให้ดูแค่นี้นะคะ กราบขอบพระคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านที่รักแล้วก็เมตตา แล้วก็กราบขอบพระคุณล่วงหน้าที่จะเมตตาสายฟ้าด้วยค่ะ ที่จะได้ให้น้องได้มีโอกาสได้ไปหาหมอเนาะ กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ